ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเย็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันในกับเพื่อนๆสมาชิกกันด้วยนะครับสำหรับในห้องเทรดนะครับในกลุ่มของเรานะก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับสามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มเข้ามารับชม ในห้องสดกันได้นะครับสำหรับทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะครับจะมีวิเคราะห์พูดคุยในห้องสดกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของรอบเย็นเนี่ยจะเป็นการไลฟ์ขึ้น YouTube กันด้วยนะครับนะก็ใครที่สนใจเข้ามาอัปเดต ติดตามบทวิเคราะห์แบบสดๆเข้ามาพูดคุยในห้องก็สามารถเข้ากลุ่มกันมาได้เลยหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่บน ไลน์แอดของเราได้เลยครับ มาครับมาเข้าสู่ เรื่องของบทวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับก็ พูดคุยกับเพื่อนๆในห้อง member นะก็ไม่ใช่ member สิขออภัยพูดคุยกับเพื่อนๆในห้องเทรดนะครับก็ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาร่วมพูดคุยในซูมกันได้ด้วยนะครับก็จริงๆผมก็จะเปิดช่วงเวลาให้คุยกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะ บันทึกบทวิเคราะห์กันด้วยครับนะก็ ใครที่รับชมอยู่ทาง YouTube เนี่ยก็ฝากอีกทีแล้วกันนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็จะเปิดห้องให้พูดคุยกันก่อนด้วยนะครับมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับแล้วก็ต่อเนื่องกันด้วยบทวิเคราะห์กันไปเลยนะครับ มาที่ภาพเดือนดีกว่านะครับก็สำหรับใครที่เทรดภาพเดือนนะก็ต้องมองมองภาพระยะยาวนะในช่วงอีกสัก ใครที่แบบถือออมเพื่อเกษียณอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆลงมาแนวรับสำคัญนะครับอย่างที่เราได้คุยกันนะภาพเดือนนะครับภาพเดือนแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ยังไม่หลุดถูกซื้อกลับเข้ามาครับ เอ็ม เอ็น หนึ่ง ยังตามอยู่ครับว่าจะรับอยู่หรือไม่นะครับแล้วก็ถ้ารับไม่อยู่รับต่อไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ สองแนวรับสำคัญเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังติดตามในส่วนของแนวรับทั้งสองส่วนนี้ด้วยนะครับ จริงๆในมุมของผมนะครับเดือนนี้ที่ราคาลากลงมาอย่างที่ผมบอกแหละมันลากลงมาด้วยความคาดหวังการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ในช่วงประชุมล่าสุดที่ผ่านมาก็มีมีข่าวออกมาครับว่า เฮ้ยฉันคาดหวังเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงไปทำให้ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าจากที่แข็งค่าขึ้นไปในช่วงที่ผ่านมาก็มีการอ่อนตัวลงมาบ้าง แล้วก็ในส่วนของตัวเดือนเองนะครับตัว ตัวแท่งเดือนเองหรือในส่วนของทองคำเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแรงมีแรงรับเข้ามาให้เห็นบ้างนะครับมีการทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บ้างแล้วก็ได้มีการหยุดการชะลอการปรับตัวลงไปเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจัยส่วนหนึ่งก็ตอนนี้ส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกแหละมันอยู่กันด้วยความคาดหวังในส่วนของดอกเบี้ย นะครับล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกตอนเช้าเอาง่ายๆว่าพลิกกระดานออกมาประกาศ ศูนย์จุดห้า มันก็มีโอกาสขึ้นเพราะเดือนนี้ที่มันลงมามันมาด้วยความคาดหวัง ถูกไหมถ้า ผิดหวังก็กลับเท่านั้นเองนะครับแต่ทีนี้ถามว่าอ่ะใครที่มองภาพยาวๆต้องบอกใครที่มองภาพยาวๆก็ผมอยากให้นึกในมุมมุมหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ตลาดเทขายลงมามาด้วยอะไรครับมาด้วยความคาดหวังมาด้วยต้องบอกว่ามาด้วยข่าวมาด้วยสื่อต่างๆที่ประโคมกันเหลือเกินนะครับสำหรับการแก้ปัญหา เรื่องของสภาวะเงินเฟ้อโดยการปรับขึ้นดอกเบี้ยผมอยากให้มองอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ทั่วโลกมองแบบนี้หมดข่าวออกมาก็เป็นแบบนี้หมดแต่ผมอยากให้มองใครที่เทรดยาวมองข้ามไป สักปีหน้าหรือสองปีข้างหน้าอันนี้สำหรับคนยาวนะถ้าปรับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วสมมติปรับขึ้นดอกเบี้ยเรียบร้อยมาอย่างที่คาดอีกสองปีจะเขาจะทำอะไรแน่นอนครับถ้าขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วเศรษฐกิจถดถอยก็ต้องมีการปรับลดดอกเบี้ยถูกไหมเผลอๆไป คิว อี อ่ะไอ้นู่น พอถึงตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นครับทองคำก็ต้องกลับมาหรือเปล่าอันนี้คือเรามองภาพแบบยาวๆในในมุมของ fundamental ถูกไหมแต่โดยส่วนตัวผมก็เน้นเทคนิคนะแต่อยากให้มองมุมนี้ซึ่งถามว่าแน่นอนถ้ามันจะไปภาพนั้นจริงๆจะไป คิว อี จะไปเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเราก็จะเห็นภาพพฤติกรรมที่มันจะแสดงออกมาถูกไหมซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่ารายใหญ่เขาเขากินหมดแล้วไหมด้วยความคาดหวังจากข่าวจากเงินเฟ้ออะไรต่างๆผมว่ารายใหญ่กินหมดแล้วถูกไหม มีมีอีกช็อตหนึ่งก็คือลง หนึ่งพันสี่ร้อย แต่จะไปนู่นได้เราอาจจะเห็นดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเห็นดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ไหมอืมก็ก็ต้องรอดูด้วยความคาดหวังคาดหวังขนาดไหนแค่เดือนนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือคาดหวังกันมากกว่านั้นซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าการที่ราคาลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย คือความคาดหวัง ในส่วนของการปรับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนแต่ถ้ามันไม่จบล่ะอ่าซึ่ง เดี๋ยวก็ต้องไปดูตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนของเดือนนี้ที่จะประกาศเดือนหน้า ซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่านักวิเคราะห์หลายที่นะครับเริ่มมองกันแล้วว่าเงินเฟ้อน่ะมันจะหยุดมันจะไม่โตขึ้นแล้วอ่ะเริ่มเริ่มมีกระแสข่าวนี้ออกมานะครับจากอะไรจากน้ำมันที่มันปรับตัวลดลงนะครับก็เลยต้องติดตามตัวนี้นะเพราะฉะนั้นโอเคในส่วนของเทรนด์นะครับภาพหลักภาพเทรนด์หลักในส่วนของตัวเดือนเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่หลุด เอ็ม เอ็น หนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดความคาดหวังที่ ที่เรากำลังมองอยู่หรือการมองข้ามช็อตไปในในสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าถ้ารับอยู่ราคาจะยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปกรอบด้านบนได้นะแต่ยังไงเดี๋ยวเราตามกันช็อตต่อช็อตครับเดี๋ยวต้องไปเดือนภาพเดือนภาพอะไรด้วยคือเราไม่รู้ไงด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ล่ะที่ดอกเบี้ยมันจะหยุดขึ้นเมื่อไหร่ที่ดอกเบี้ยหยุดขึ้นนั่นแหละนั่นนั่นจะเป็น low ละนั่นจะเป็นจุดสุดท้ายของการ ลงนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นมาปุ๊บอย่างที่ผมบอกดอกเบี้ยขึ้นเต็มที่แล้วโอ้ยเต็มที่อิ่มพอทีเนี้ย เข้าสู่สภาวะถดถอยต่อถูกไหมยิ่งขึ้นดอกเบี้ยก็ถดถอยเยอะ คิว อี มาอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าถ้าใครกำลังหาโลเดี๋ยวรอดูก่อนว่าไอ้เฟดเนี่ย จะหยุดเมื่อไหร่นะครับจะหยุดเมื่อไหร่อาจจะพลิกโผพลิกกระดานเดือนนี้เลยได้ไหมยี่สิบเจ็ดนี้ประกาศออกมาสูง นี่ก็พลิกโผแล้วแค่นี้นี่ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเขาจะ ชะลอนโยบายการปรับขึ้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดเดี๋ยวต้องรอดูยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นภาพของภาพเดือนนะเพราะนั้นตรงนี้ยังมองอยู่นะครับสำหรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยังไม่หลุดนะในส่วนของภาพวีคครับอ่ะถ้าเราผมขอพูดไปในเชิงเทคนิคของเราแล้วกันนะครับเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นภาพยาวมันใช้เวลานะครับแต่ถ้าเกิดในภาพเทคนิคก็ต้องมองแบบช่วงต่อช่วงเวลาละนะครับในส่วนของเทคนิคในส่วนของภาพวีคนะครับก็ต้องบอกว่าปิดลงมาแบบนี้ให้ระวังการปรับตัวลงต่อด้วยเช่นกันนะครับสำหรับภาพวีคนะแต่ถ้าสัปดาห์นี้ยันอยู่ซึ่งถามว่ามีโอกาสยันอยู่ไหมผมว่ามีโอกาสยันอยู่คือไม่ได้หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือหลุดโลของสัปดาห์ที่แล้วลงมาส่วนหนึ่งด้วยความที่มันเทลงมาต่อเนื่องครับมันก็มีโอกาสที่จะเด้งหรือหยุดได้คือผมจะเปรียบยังไงดีเหมือนคุณเหมือนคุณกำลังจะพูดยังไงดีมันเป็นแรงเฉื่อยแล้วอะนะครับต้องบอกว่ามันเป็นแรงเฉื่อย ของราคาแล้วจากการที่มันวิ่งมาไกลๆจากการที่มันวิ่งมาไกลๆพอมันมาเจอกำแพงเหมือนมวลน้ำวิ่งมันไหลมาไกลแล้วมันก็อาจจะเจอกำแพงซึ่งมันกำแพงนั้นอาจจะรับอยู่ก็ได้ หรือถ้าเกิดแบบอุ้ยมวลน้ำมันแรงจริงๆแล้วมันไม่ได้ไหลมาไกลมันเพิ่งจะเริ่มต้นเทรนด์โอกาสที่มันจะหลุดต่อมันมี แต่เนี่ยถ้าเราดูนะครับมันไหลลงมา เดือนกว่าๆแล้วแล้วมันไหลมาต่อเนื่องครับไหลมาไกลมากมันเจอกำแพงแบบนี้ มีโอกาสจะรับอยู่ได้นะครับอันนี้หนึ่งนัยยะนัยยะที่สองสัปดาห์นี้มันไม่ได้มีข่าวอะไรที่จะจะพาราคาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนรับเนี่ยผมมองว่าไอ้สัปดาห์นี้น่าน่าสนใจอาจจะเป็นจุดเบรกนะครับเป็นสัปดาห์ที่แตะเบรกของการเทลงมาก็ได้ตามอยู่เหมือนกันผมก็ตามอยู่แต่ถ้าเกิดมันไหลลงต่อก็ต้องปรับภาพปรับมุมกันละนะครับแต่ด้วยสัญญาณแท่งเทียนมันมีโอกาสแต่ถ้าเกิดด้วยภาพมวลรวมแล้วมันมาไกลเกินไปนะครับก็อาจจะแตะเบรกบ้างนะครับซึ่งถ้าแตะเบรกได้สมมติอ่ะแตะเบรกได้ปิดเขียวมาในสัปดาห์แน่นอนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวข่าวปรับดอกเบี้ยมาเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้ไหมปรับตัวขึ้นต่อคืออะไรครับเฟดหักหลังทุกคนเลยครับประกาศดอกเบี้ยมา ศูนย์จุด ห้า สมมตินี่ไง ก็เป็นไปได้ เพราะตอนนี้มันลงมาด้วยความคาดหวังนะหลายคนอาจจะมองเอ้ยปรับขึ้นดอกเบี้ยยังไงทองอ่า ยู เอส ก็ต้องแข็งต่อสิทองก็ต้องลงสิใช่ถูกต้องครับแต่เขาเล่นกันไปหมดแล้วไอ้ที่คาดหวังว่าจะปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้คาดหวังที่จะปรับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเขาเก็งกันมาหมดแล้วไงตลาดมันรับข่าวมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ ออกมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมมองว่าตลาดจะนิ่งๆเฉยๆด้วยซ้ำเผลอๆอาจจะลงได้ไม่เยอะทดสอบสะบัดหางทดสอบหนึ่ง หกแปดศูนย์แล้ว rebound ก็ได้อันนี้คือกรณีของออก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าออก ศูนย์จุดห้า ราคายกกลับอ่ะผมมองแบบนี้ถ้าออกหนึ่งอ่ะโอเคถ้าออกหนึ่งมีโอกาสทะลุเพราะตอนนี้กระแสของการที่ปรับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มลดลง คนเริ่มมามอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า มากขึ้นตลาดเริ่มที่จะรับรู้แล้วว่าอ๋อฉันเอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า พอเพราะนั้นถ้าหนึ่งเนี่ยเกินคาด ศูนย์จุดห้า เนี่ยต่ำกว่าคาดตอนนี้นะอ่าเพราะนั้นก็ต้องรอดูครับว่าตลาดจะ action แบบไหนนะเพราะนั้นมันต้องแยกครับบางคนมองเรื่องของปรับดอกเบี้ยอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มองอ่ะมันว่าแล้วแล้วถ้างั้นมันจะลงมาด้วยอะไรถูกไหมเราก็ลงด้วยตัวนี้แหละนะครับเงินไปกองเข้าอยู่พันธบัตรรัฐบาลหมดตอนนี้ นะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของภาพนี้นะครับยังต้องระวังอยู่นะครับการยกตัวขึ้นมาปรับตัวขึ้นมามีแนวต้านเหมือนกันนะครับที่เราได้เห็นในช่วงการยกตัวของสัปดาห์แรกนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแนวต้านต่างๆกันนะครับว่าจะควรปรับแผนปรับกลยุทธ์ยังไงนะครับมาที่ในส่วนของภาพของ day ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับภาพ day เทรนหลักเนี่ยเป็นทิศทางของการลงอย่างที่ผมบอกแหละ มันอาจจะไป หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้สมมติ อาจจะยกขึ้นมาทดสอบ ดี สาม แล้วร่วงทุบ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้อาจจะเกิดขึ้นได้เทรนยังลงเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าในสิ่งที่เรามองภาพยาวเมื่อกี้มันสมมติปรับดอกเบี้ยมาเยอะๆเยอะเสร็จแล้ว เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยราคาอาจจะ sideway แถวนี้ก่อนนะครับจากการปรับดอกเบี้ยจากการแข่งค่าของ ยู เอส หรือใดๆก็ตามนะครับเสร็จแล้วมันอิ่มแล้วเพราะมันอิ่มราคาก็เริ่มกลับตัว อ่าเริ่มกลับตัวสภาวะถดถอยก็เริ่มมาอันนี้พอจะขึ้นฝั่งถดถอยเริ่มมาราคาอาจจะย่ออีกสัก sideway อีกสักปีหนึ่งสองปีถดถอยเต็มที่ คิว อี ออกกระชากกลับขึ้นนั่นคือสิ่งที่มองแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเราขา buy จะกลับมาคือถ้าเกิดเป็นรายใหญ่ที่เล่นด้วย fundamental ก็อาจจะมีเก็บของบ้างบางส่วนแต่ผมเป็นสายเทคนิค ต้องบอกสายเทคนิคผมก็จะต้องรอพฤติกรรมการกลับตัวเข้ามาก่อน ถึงจะเล่นเพราะฉะนั้นถ้าราคายังวิ่งอยู่แบบแค่นี้ อันนี้ยังไม่ใช่ขาขึ้นไงจะขาขึ้นได้ต้องยกแบบนี้ต้องย่อต้องยกต้องปรับตัวสร้างฐานอะไรต่างๆนานา อีกหลายอย่างในภาพของเทคนิคก็กินเวลาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราจะยังไม่ไปคิดในมุมนี้นะครับคิดในมุมนี้คือคิดแบบ แบบนักวิเคราะห์ในรูปแบบของ ไปสายข่าวสาย fundamental ละแล้วก็เอาเทคนิคมาประกอบนะครับซึ่งตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้มองเท่าไหร่มามองในปัจจุบันเทรนด์เป็นขาลงเพราะฉะนั้นแนวต้านแรกนะครับที่มองเอาไว้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ต้านถัดไปถ้าเกิดว่าไปมองกันในระดับ day หน่อยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และกรอบอีกกรอบหนึ่งนะครับบริเวณ ดี สาม ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ สามต้านสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ยเป็นต้านที่ผมมองไว้ระดับหนึ่งชั่วโมงนะครับในส่วนของ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ จริงๆเนี่ยเป็นภาพของสี่ชั่วโมงแล้วก็ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นภาพของ day นะครับแบ่งระยะไว้ประมาณนี้ใครเล่น time frame ไหนก็ลองไปจับดูเล่นแต่ละ time frame ของตัวเองละกันที่ถนัดนะครับก็ต้องบอกว่าในภาพรวมแล้วเทรนด์ยังเป็นแนวโน้มทิศทางของการลงทุนนะครับมาที่ในภาพของสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงต้องบอกว่า จริงๆสี่ชั่วโมงผมยังมองนะครับว่ายังมีการปรับทำตัวของ sideway up ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าในกรอบของตรงนี้นะครับใช้แนวรับบริเวณนี้แหละครับก็ฝากคุณโทนี่ไปด้วยนะเพราะคุณโทนี่เข้ามาดูวิเคราะห์ด้วยเหมือนกันก็ได้ แลกเปลี่ยนกันไปเลยนะครับใช้แนว low นี้นะครับสำหรับกรอบของสี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการ sideway ยกตัวขึ้นมานะครับ ภาพอาจจะเป็นแบบนี้สำหรับสี่ชั่วโมงนะครับต้องรอดู นะครับถ้าเกิดว่ามันเอาอยู่ตรงนี้เอาอยู่นะครับแล้วยกตัวขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป้าหมายอย่างที่เราบอกแหละ กรอบแนวต้านของสี่ชั่วโมงมันคือเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาภาพใหญ่ก่อนนะครับภาพใหญ่ก่อนเอาภาพนะแต่ถามว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังพยายามตามหาเทรนด์อยู่ก็คือชุดที่จะย่อชุดที่จะพักแต่ถ้ามองตามพฤติกรรมในช่วงที่ผ่านมาในสภาวะของการลงมาราคาเล่นในกรอบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดตัดสินใจแล้วว่า เราจะเชื่อจุดไหนเราจะไปเชื่อจุดไหนเชื่อจุดนี้ที่ปรับตัวลงมาตรงนี้ก็คือกรอบนี้ อ่ะกรอบนี้โดยที่ มีนัยยะก็คือมันจะมีกรอบตัวนี้ครับคุณโทนี่ดูได้นะครับ จุดนี้ลองตีตรงนี้อ่ะจุดนี้จุดนี้นะครับ ลากเทรนสองชุดนี้เกิดแล้วก็มีรับนี้อีกตัวอ่ะสามเส้นหลักๆสี่เส้นหลักๆอ่ะเส้นนี้อ่ะสี่เส้นหลักๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดภาพนี้เกิดขึ้นตอนนี้ถ้ามองในกรอบนะครับราคาได้เบรกตัวนี้มา จุดที่มันทดสอบแล้วมันลงไม่ผ่านนะครับถ้ามองตามตรงนี้นะแล้วมันเบรกขึ้นมาแล้วเพราะนั้นพอเบรกขึ้นมาแล้วมันย่อลงมาทดสอบพอทดสอบเสร็จยกกลับมาเพราะนั้นการยกกลับมาตรงนี้ถ้ามองตามกรอบจริงๆแล้วเนี่ยก็คือกรอบนี้มันควรจะไปควรจะมาหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เป็นอย่างน้อยเพราะถามว่าตรงนี้ราคายังยังค่อนข้างแพงเกินไปไหมไม่สวยไหมใช่ผมยังมองว่าแพงเกินไปยังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับก็ยังรอการยกตัวขึ้นมาหนึ่งเจ็ดสามศูนย์อยู่ เพราะนั้นขา short short สั้นนะนะสำหรับคน short สั้นแล้วนะผมรอหนึ่งเจ็ดสามอาจจะได้เปิดบางๆบางเลยนะเพราะอะไรผมยังมองว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเล่นหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เผลอๆถ้าเกิดพักระดับ day เลยก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับเพราะนั้นมันยังมีอีกหลายต้านเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปรีบใส่หนักใส่สุดเพราะต้องบอกว่าราคายังยกตัวขึ้นมาไม่ได้แบบไม่ได้ยกสูงมากนักนะครับยังยังมีความกังวลว่าจะยกสูงได้เพราะนั้นถ้าราคามันหลุดทุกแนวเลยแล้วไป day ไปต้าน day เลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์คุณก็จะโดน เอส แอล ไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับนะก็ฝากเอาไว้เดี๋ยวไปดูในส่วนของหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงก็ต้องบอกว่าตอนนี้เทรน ใช้เทรนกับเมื่อสักครู่เลยกับตัวของสี่ชั่วโมงนะครับการยกตัวชุดนี้ครับอ่ะชุดนี้ชุดนี้นะครับเพราะนั้นจุดที่มองก็คือการลักษณะของการทำ sideway up ลักษณะเดียวกันกับเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นถามว่าเป้าหมายไปไหนครับยกมาย่อก็เป้าหมายถัดไปเจ็ดสามศูนย์นะครับให้มองภาพนี้อยู่นะครับในส่วนของชั่วโมงนะผมก็ยังมองภาพนี้อยู่แต่ถามว่าท่านหลุดล่ะ อ่ะสมมติท่านหลุดตรงนี้ท่านหลุดตรงนี้ต้องกลับไปไหนครับก็กลับมาเส้นเดิม ไอ้ตัวสี่ชั่วโมงเมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะกรอบนี้เพราะนั้นถ้าราคาหลุดก็มีโอกาสลงมาเล่นที่โลเดิมนะครับมาย่ำฐานอีกครั้งหนึ่งบริเวณหนึ่งหก เก้าเจ็ดถึงหนึ่งหกเก้าแปดนะครับก็อาจจะยกก็อาจจะย่อลงมาเล่นตรงนี้นะครับแล้วยกตัวใหม่ก็เล่นในกรอบตอนนี้ ถ้ามองคือเล่นในกรอบแต่เรากำลังหาเรากำลังมองครับว่าเอ๊ะราคาสัปดาห์นี้มันน่าจะพักตัวมันไม่ได้มีข่าวอะไรมากระตุ้นเท่าไหร่มีมีบ้างไหมกล่องแดงมีครับแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้นักลงทุนไปมองอะไร รออัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นพอรออัตราดอกเบี้ยก็มองไปไหนมองภาพ ไซด์เวย์ นะครับก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูสำหรับแนวรับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ก็ เอาง่ายๆ cut ทิ้ง low เมื่อเช้าก็ได้ใครถ้าเกิดใครแบบอยากจะเข้าอยากจะเล่นนะ cut ทิ้ง low เมื่อเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาจังหวะรับใหม่แถวหนึ่งหกเก้าเจ็ดหนึ่งหกถึงหนึ่งหกเก้าห้ากันให้หย่อนหย่อนตามกรอบ ตามกรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูสิบห้านาทีคุณโทนี่สักนิดหนึ่งนะครับสิบห้านาทีคุณโทนี่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเอากรอบเดียวกันเลยนะครับคุณโทนี่ทับซ้อนกันตั้งแต่สี่ชั่วโมงจุดนี้จุดนี้อ่าก็ให้ภาพนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดราคาสามารถยกตัวได้ชุดอ่ากรอบนี้กรอบหนึ่งครับแล้วก็รอดูการยกชุดนี้ไอสิ่งที่เราหาอยู่นี่แหละไอชุดนี้แหละชุดที่จะพาขึ้นไปเล่นกรอบบนหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ถ้ากรอบนี้เกิดขึ้นรอการย่อรอการกลับตัวแถวนี้แล้วก็ยกขึ้นไปเล่นหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะให้กรอบนี้ไปก่อนเพราะว่าในถ้าเกิดไปถึงห้านาทีแล้วก็ต้องบอกว่ากรอบเดียวกันภาพเดียวกันเลยแค่เราเรามองภาพการยกตัวเมื่อสักครู่นะครับซึ่งตอนนี้มันเบรกลงมาแล้วก็อ่ะยกตัวเราเบรกลงมาเพราะฉะนั้น จุดในบริเวณนี้มันเป็นรับของหนึ่งชั่วโมงอยู่ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าใช้คิดว่ารอพฤติกรรมกลับตัวแถวนี้ดีกว่า รอดูว่า sideway ไหม ติดไหม ถ้าติดได้และเห็นราคายกตัวนะครับแถวนี้อ่าอันนี้มีโอกาสกลับขึ้นไปเล่นต้านด้านบนนะครับโดยที่เป้าหมายของหนึ่งชั่วโมงวางกันไว้ที่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดเป้าแรกถ้าเล่นในชั่วโมงนะครับตามสไตล์เทรดสั้นของคุณโทนี่เนี่ย เอามา high เดิมก็ได้ high เดิมหรือ high เมื่อวานสอง high แถวแถวหนึ่งเจ็ดสองศูนย์กรอบของห้านาทีและสิบห้านาทีนะครับรอดูพฤติกรรมแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองนะครับสำหรับทองคำของเราในรอบรอบเย็นนะจะรอบค่ำไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่สิบเก้าก็มาปรับแผนปรับกลยุทธ์แบบนี้ก็ได้ทุกวันนะครับก่อนที่เราจะไป เข้าสู่ตลาดช่วงตลาดในการเปิดนะครับก็ได้เปลี่ยนเวลานะครับจากช่วงเวลาสามทุ่มมาเป็นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยในห้องเทรดผมก็จะเปิดห้อง เข้ามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันก่อนก่อนที่จะวิเคราะห์ด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะเข้ามาสอบถามแนวทางอะไรต่างๆก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในช่วงก่อนที่จะเปิดวิเคราะห์หนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็ช่วงเช้าปรับเวลานะครับก็จะมีพูดคุยในห้องเทรดด้วยเช่นกันในช่วงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงนะครับตอนนี้ผมว่ากินเวลาคุณโทนี่แล้วผมก็ต้องหนีก่อนแล้วนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกละมีส่วนของห้องเทรดเข้ามาพูดคุยในห้องซูมกันด้วยก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วเดี๋ยวจบวิเคราะห์แล้วเนี่ยไปติดตามคุณโทนี่กันด้วยนะครับเอ๊ะใครมาดูครั้งแรกอาจจะงงอะไรคือคุณโทนี่ก็อย่างที่บอกครับเรามีช่องรายการของมือใหม่นะครับก็คือคุณโทนี่ด้วยนะครับคุณโทนี่ก็เราก็จะ brief กันทุกวันอยู่แล้วนั่นแหละเอาแนวทางบ้างแนวโน้มทิศทางเป็นยังไง แต่คือสุดท้ายแล้วมันจะเป็นแนวทางสไตล์การเทรดแบบคุณโทนี่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปถึงกับควบคุมเฮ้ยคุณต้อง buy คุณต้อง sell ไม่ใช่เพราะว่ายังใช้ความเป็นมือใหม่จริงๆเข้ามาเล่นนะครับยังใช้อารมณ์ความรู้สึกของการเป็นมือใหม่จริงๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่หัดเทรดไปเทรดเป็นเพื่อนกับคุณโทนี่ได้นะครับช่วงเวลาหลังจากที่ผมลงไลฟ์เลยหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ในบทวิเคราะห์รอบเช้าขอบคุณครับ